เฟียอยู่ไหนแล้วว่าลองโทรหาเฟียดูดิ มาเฟีย
บัว
อยู่ไหนแล้ววะ
ตอนนี้อ่ะเฟียใกล้ถึงแล้วบัว
เฮ้ยใกล้ๆเองทำไมมานานจังแถวเจริญกรุงแค่นี้เองรถติดหรอ
อีกแป๊บเดียวเนี่ยถึงแล้วถึงแล้วอยู่เนี่ย
ไซลาอยู่แล้วเนี่ย
ถึงแล้ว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 เนี่ยถึงแล้วถึงแล้ว 5 นาทีถึงแล้ว
ทำไมแกดูเหมือนใกล้ๆจังวะอยู่ไหน โอ้ยไอ้บ้า โอ้ยเร็วว่า
เร็วมากสิ
มาตั้งนานแล้วใช่ไหม
เดินเดินวนๆอยู่แถวนี้แหละ
หายากนะไม่ยากเนาะ
ไม่ยากนะบัวแบบมันใหญ่มากแล้วก็เห็นได้ชัดเจนว่านี่คือ
เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์
เอเชียทีค ใช่แล้วก่อนอื่นเราว่าสวัสดีคุณผู้ชมกันไหม
โอเค
เนาะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
วันนี้ก็บัวพามาเฟียมาที่นี่อยากรู้ไหมว่าเพราะอะไร
ใช่แล้ว อยากรู้เหมือนกัน111เฟยรู้แล้วเพราะว่าเฟียอยากมา
อ่ะ ถูกต้องอันนั้นเป็นว่า
แล้วบัวก็ตามใจเฟีย
เป็น need ของคุณเพื่อนนะคะแต่ข้อที่ 2ค่ะคือที่นี่เนี่ยเอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์เนี่ยคือเพิ่งเปิดใหม่เขาเพิ่งเปิดมาไม่นานมาเองนะเฟีย
ค่ะ อืม ใช่ เปิดกี่เดือนอะบัวประมาณ
อุ้ยไม่นานมามากไม่นานเลย
แสดงแบบเพิ่งใหม่ๆจะเฟียแบบเห็นมีแต่คนมาเต็มหมดเลย
ถูกต้อง ถูกต้องเราก็ต้องห้ามตกเทรนด์ก็เลยจะพามาแบบเช็คอินสถานที่ใหม่ๆดูบ้างที่นี่เลยน่าสนใจมากนะคะเดี๋ยวข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปเดิน
ใช่แล้ว
survey กันดูดีกว่า
ได้เลย
ตามมาเลย
มาเลยค่ะ
เป็นไงเฟียสวยบ้าที่ที่บัวพามา
โหบัวสวยมากแบบบรรยากาศดีเวอร์อะ
ใช่จะบอกว่าที่นี่เนี่ยถ้าไม่ดีบัวไม่พามาเพราะตอนนี้รู้ว่าเฟียที่นี่เป็นที่ที่แบบว่าเป็นสถานที่ช้อปปิ้งแล้วก็ไลฟ์สไตล์ที่ติดและแม่ริมแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตอนนี้เลย
อืม ตอนนี้เลยเหรอใหญ่สุดเลยเหรอ
นี่จะบอกว่าตอนนี้ใช่ตอนนี้เป็น Amazing Thailand ด้วย
โอ้โห
เลิศปะล่ะ
เลิศมากบัว
แกเคยเห็นแบบว่าพวกแบบขายของแบบของมือสองอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็จะมีแล้วก็จะมีแบบของนู่นของนี้
เป็นร้านกระจุกกระจิกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพ่ราะแบบบรรยากาศโดยรอบๆตอนนี้นะมันจะแบบเหมือนเราอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรนะแบบที่บอกอะโรงงานจริงๆ
ใช ใช่
แบบเขายังคงโครงสร้างของเดิมไว้อยู่เนาะ
ใช่ อันนี้เก่ามากเลยแต่ก่อน เพราะที่นี่เนี่ยแต่ก่อนมันจะเป็น feel เหมือนกับว่าเป็นโกดังเก็บของเก่าๆ
อ๋อ
ซึ่งที่นี่มีมานานมากๆนะเฟียตรงเนี้ยแล้ว
ประมาณกี่ปีบัว
โหยตั้งแต่แบบสมัยแบบคศ18อะ
ก็สมัยร .5 ดิ
18 ป่ะวะใช่ใช่สมัยร5นานมาก
อู
แล้วตรงนี้เขาก็มาเหมือนมา
้
renovate ให้มันแบบว่าเป็นสถานที่แบบช้อปปิ้งชิคๆเข้ากับไลฟ์สไตล์คนสมัยใหม่
แต่เหมือนเขายังคงสภาพแบบดีไซน์เดิมๆอยู่นะแบบพวกแบบเค เครื่องจักรอะไรอย่างนี้พวกเฟืองอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่แบบอยู่ในโรงงานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ เออ ใช่ลองเดินดูตรงนี้เห็นว่ามันก็จะมีแบบร้านสวยมาก
เฮ้ยร้าน มีร้านเยอะแยะไปหมดเลยบัวน่าดูอ่ะน่าช้อปปิ้งเวอร์อ่ะ
ใช่ ใช่มันจะมีแบบพวกแบบเสื้อผ้าแบบอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมหุ้ยสวยมาก
เฮ้ยต้มหูสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ตรงนี้สวยมากมีอะไรอย่างงี้
เฟียว่าเดี๋ยวเราเดินดูรอบๆก่อนไหม
เออเดินไปรอบ
เฮ้ยไม่รู้มาก่อนเลยว่าที่นี่แบบ มีแบบสถานที่ช้อปปิ้งสถานที่แบบกินข้าว
ๆใช่
แล้วก็มีติดแม่น้ำอีก
มันแบบครบวงจรครบวงจรทุกอย่างเลยเพิ่งเปิดใหม่ด้วย
นี่แบบ perfect ละลายเลินอะไรก็สวยหมดดีไซน์เนาะแบบ
เฮ้ยอยากมาดูอ่ะร้านเนี้ยน่ารักอ่ะ
ใช่เลยอะ น่ารักเนาะ
เออเป็นร้านแบบขายของแบบ
นี่เราจะเปิดเทอมกันแล้วเราก็ต้องซื้อแบบอุปกรณ์การเรียนเบาๆนิดนึง
ของ เออใช่ สวยไหมเฟียร้านนี้ก็น่ารักดูรองเท้าดิ
สวยบัวร้านนี้ก็น่ารัก
สวยปะ
รองเท้าเก๋มาก
มองมานานละ คือมันเหมือนกับ feel แบบว่ารวมแบบพวกเสื้อผ้าแบบสมมติมากับครอบครัวก็แบบแม่ก็มาดูร้านนี้ลูกก็ไปดูร้านเมื่อ่กี้ได้อะไรอย่างนี้
ใช่ ใช นี่ร้านนี้ยังมีร้านฟิกแบบ figure ป่ะแบบแนวแบบ
เออใช่เดี๋ยวนี้เขาฮิตกัน
จักรยานอะไรอย่างนี้คือที่นี่มันมีทุกอย่างจริงค่ะไม่ว่าจะแบบร้านแว่นก็มีเนาะ
แว่นเออ
ช็อปได้ตั้งแต่หัวค่ำยันเที่ยงคืนเลยเนี่ย
อืม ใช่ก็แบบมานั่งชิลๆไงตอนคืน ไปดูโซนนี้กันเฟียอันนี้เขาเรียกว่าตรอก1 ถึง 3
อ๋อแค่แบบเหมือนซอยก็เรียกว่าเป็นตรอกใช่ป่ะเหมือนภาษาโบราณนิดนึงเนาะ
ใช่ใช่ สมัยก่อนอะไรเงี้ยเออเฮ้ย
เก๋เนาะ
สวยมากเสื้อ
เฮ้ยป่ะดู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 
ขอดูหน่อย
โอ้ยวันนี้ได้เสียตังค์แน่เลยบัว
เฮ้ยน่ารักเวอร์
เฮ้ย ชุดคล้ายๆบัวเลยเนี่ย
เฮ้ยแกเหมือนคล้ายๆกันนะ
น่ารักกันเนี่ย
อ่า
น่ารักน่ารัก
นี่เดี๋ยวนี้เขากำลังฮิตนะคะเราแบบมีปีกแบบเขาเรียกว่าปีกผีเสื้อเบา
ปีกอ่ะ เดี๋ยวนี้เขากำลังฮิตใครยังดูข้างบนตรงนี้นะก็จะเป็นแบบชุดที่แบบวัยรุ่นตอนนี้กำลังนิยมอะไรอย่างนี้
ๆเออใช่อารมณ์สบายๆเพราะว่าช่วงหน้าฝนอะไรอย่างเงี้ย่
ใช เดี๋ยวลองดูรอบๆกับไม้บัวแล้วค่อยเดินกลับมาก็ได้นะ
อ่าใช่
แต่ว่ามันมีอีกหลายร้านขอบคุณนะคะ
เราไปดูเออป่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
น่ารักมากเลย
นี่ไงเดี๋ยวลองวนเดินดูรอบ
อันนี้ขายกระเป๋า
ๆ
เฮ้ยตรงนี้เหมือนเป็นโซนเหมือนเป็นโซนแบบพวกเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่เหมือนเสื้อผ้าแล้วก็พวก accessory เนาะ
พี่รู้สึกป่าวว่าที่นี่เหมือนสวนลุมในบาซ่าเก่า
ไอ้เหมือนเฟียเคยได้ยินเลยว่า
ชอบป่ะแต่ก่อนใช่
ที่เขาปิดสวนลุมในบาซ่าแล้วเขาจะมาเปิดอะไรสักอย่างนี่แหละเคยได้ยินพวกแม่ค้าพูดกัน
อ่า อ่า ก็คืออันนี้ใช่ป่ะ ACT
ก็คงจะเป็นอันนี้นะเฟียว่าน่าจะใช่
คือมันทดแทนกันได้นะพอ feel แล้วมันได้ความ
ใช่ แต
chill มากกว่าด้วย
่ ความรู้สึกว่าที่เนี่ยมันมีดีไซน์ที่เก๋กว่าแล้วก็
อืม เออ
มีจุดเด่นที่ มีอะไรอะที่ดึงดูดให้คนมาเดินมากกว่าสวนลุมในบาซ่ารู้สึกไหม
มันเหมือนมันมีหลายๆอย่างรวมกันเลยอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช
มันไม่ใช่แค่แบบสวนลุมบาซ่าส่วนใหญ่มันจะดึงดูดพวกนักท่องเที่ยวเนี่ยแกชอบใช่ไหม
่ ใช่ ชอบแบบกระโปรงลายๆนี่ไงดูเห็นไหมคะ
เผ็ดร้อนนี่นะคะอย่างวันนี้เป็น ดอกไม้นะคะของเราสองคน
ถ้าเปลี่ยนซื้ออีกตัวใส่นะคะคงจะพอได้อยู่นะ
แล้วก็ใส่คู่กับบัวนะคะเออได้กันอยู่นะจ๊ะ
ได้อยู่ เป็นสายทวิน
เทปมากนะคะคุณผู้ชม
เราจะเห็นใส่แบบนี้นะคะน่ารักกันเนี่ยอยากถามราคาตัวเท่าไหร่เอ่ย
ใส่มาเออ
โอ้บัวดูนี่ ทายนี่คืออะไรตุ้มหูป่ะ
เออเออเออ มันคือต้มหูข้างเดียวเนี่ยนี่ฮิตมันมาแพร่แนวใหม่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่านดีๆ
Phone accessory อะคืออะไรวะ
นี่จ้ารับไหมจ้าติดจ้าสวยไหมคะคุณผู้ชมดูนะคะ
อ๋อ อ๋อมันคือจุก iPhone
ไม่น่าเชื่อนะคะเดี๋ยวนี้แม้แต่ iPhone ยังแต่งสวยให้ได้เหมือนกับคนใช้นะ
อ่า เออคนเราก็ต้อง
คนใช้ก็สวยแล้วก็ต้องแต่งตัวให้กับ iPhone สวยเหมือนกันโอ้โหล้ำมากอันนี้เก๋กูเดี๋ยวต้องสอยสักอัน
iPhone ให้สวยด้วย เออเลิศเลิศ
โอ้โหบัว
เฮ้ยอันนี้เป็นร้านอะไรอะเฟีย
ร้านนี้น่ารักมากเลยอ่ะแบบเป็นเหมือนของเล่นอ่ะ
ใช่ขอดูหน่อยเบาๆ
ไอ
ตายแล้วมีแบ้บ
ทำไมเดี๋ยวนี้เขานิยมฮิตไอ้นี่น้อยที่ตัวที่ติดแบบ iPhone น่ะเหมือนเมื่อกี้ร้านที่แบบเราไปดูอ่ะ
ใช่ใช่ อันนี้คือแบบว่าซื้อ iPhone มาก็มาใส่อุ้ยร้านแคลร์อันนี้เป็นร้านแบบ
ร้านที่
ขาย accessory ที่อเมริกา
ยุโรปก็มีเฟลเคยเข้าชอบมีเต็มเลยแบบของน่ารักน่ารักเนาะแบบพวกคลิปพวกเกิบเนาะ
ใช่ไหม ใช่แสดงว่าไอจุก iPhone นี้ก็คือไม่ใช่แค่ฮิตที่ไทยนะคะคือ
อืม
ทั่วโลกแล้วตอนนี้ใครที่ใช้ iPhone นะ
ทั่วโลกจริง
ถ้าไม่มีจุก iPhone นี่เชยนะรู้เปล่า
นี่ไงเราไม่มีอ่ะ
มันต้องซื้อแล้วล่ะเฟียสักอันสองอันนะ
สวยเหอะเฟยก็ซื้อไปแบบนี้คล้ายๆอันนึง
ใช่ไหมโอนไปแล้วอะ
บัว
เป็นไงเฟีย
สุดยอ
สุดใจไหมที่ที่บัวพามาแต่ร้านต่อไปเฟียต้องถูกใจกว่านี้
ดชอบมาก ร้านอะไรอ่ะ
แสนเท่าจะบอกว่าร้านนี้เป็นร้านที่แบบเอาไว้อัปเดต gadget สุดแบบ in trend
โอ้โหไม่ต้องเดาเลยรู้เลยร้านนี้ร้านโปรดเฟง
ถูกต้อง iStudio ไปตามเข้ามาเลยดีกว่าไปดูดีกว่าว่าที่นี่เนี่ยเขาจะมีแบบว่าเป็นอะไร
iStudio โอ้อยู่นี่นี่เอง
gadget ใหม่ๆมาแนะนำเราบ้าง
โอเค
ไป
อ้าว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ IT Friends กับซีฉัตรปวีเพื่อนสนิท IT ของคุณนั่นเอง และเรื่องที่สาวก Apple ไม่อัปเดตไม่ได้ก็คือเรื่องของ iOS 6 ที่เพิ่งเปิดตัวในงาน WWDC 2012 ในปีนี้ โอ้โห เป็นที่น่าติดตามมาก ๆ เพราะว่า Developer ที่ทำแอปทั้งหลายเนี่ยเข้าไปกันให้ฮึบเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ขอพูดเน่งๆหนึ่งฟีเจอร์ที่เขาปล่อยออกมา นั่นก็คือเรื่องของแผนที่หลังจาก Apple รักกับ Google ใช้แผนที่ Google อยู่ดีๆ ตอนนี้ Apple จะมีแผนที่เป็นของตัวเองแล้วนะ ใน iOS 6 อัปเดตซะ ซีขอพูดถึงตัวเด่นๆเลยแล้วกันนะ อย่างแรกเลยคือเรื่อง Map แผนที่ เวอร์ชันก่อนหน้าจะเป็น Map จาก Google แต่ใน iOS 6 Apple เปลี่ยนมาใช้ Map ของตัวเองโดยสิ้นเชิง เปลี่ยนแบบเจ๋งมาก เพราะเป็นการแสดงผล 3 มิติ แถมยังสามารถนำทางด้วยระบบเสียงแบบ turn by turn ว่าง่ายๆ พูดกันเป็นโค้งๆไปเลยละค่ะ ตรวจสอบการจราจรบนแผนที่ก็ได้ และมุมมองของแผนที่ในมุมสูงทำให้เห็นรายละเอียดสถานที่ต่างๆ ในมุมที่แปลกตาไปกว่าเดิม และที่สำคัญละเอียดกว่าเดิมเยอะเลย ส่วนจะมีแผนที่ประเทศไทยละเอียดแค่ไหนนั้น ก็รอดูต่อไป โอ้โห ต้องขอบอกว่าใน iOS 6 เนี่ยนะคะ ไม่ได้มีแค่นี้นะ มีอีกเยอะมากๆ เอาเป็นว่าพูดตอนเดียวคงไม่จบ อันนี้คร่าวๆไปก่อนละกัน เขาจะปล่อยให้คนทั่วไปอัปเดตได้ประมาณช่วงเดือนกันยายน ช่วงระหว่างนี้ถ้าใครมี iOS 6 ใช้ก็คงจะเป็นกลุ่มนักพัฒนา ซีว่าซีก็อยากจะไปเป็นนักพัฒนาบ้างแล้วละค่ะ เพราะว่าเผื่อจะได้ใช้ก่อนเพื่อนอิจฉาไงนึกออกไหมและติดตามกันต่อใน IT Friends ตอนหน้านะคะ บ๊ายบาย
เออ
เฮ้ย
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮะเปล่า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 ไม่ได้ทำอะไรฮะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไม ทำได้แถวนี้
เฮ้ยทำไมมาทำอะไรแถวนี้พี่
ฮะ
เออ
น็อต
พี่น็อต
ฮะพี่
หนีงานเหรอ
เหรอ
แล้วทำไมมาอยู่แถวร้านเนี้ย
เออไม่พี่ทำงานเสร็จมาแล้วก็กำลังจะกลับบ้านแล้วทีนี้เห็นMacBook Pro ตัวใหม่
อืม
จะออกก็เลยมาดู
แต่รู้สึกว่าวันนี้เรามาทำงานกันสองคนแล้วมีคนอู้งานใช่หรอ
อ๋อ ใช่
เปล่าเปล่าคือ
ใช่ ก็ตอนแรกนัดแล้วไม่มาเองอ่ะ
เออก็บอกไม่ว่าง
เออ ไม่ก็ตอนแรกคิวไม่ได้แต่ตอนนี้เสร็จงานก่อนเอาเพิ่งถ่ายกันอยู่เหรอ
ถ่ายกันอยู่
ถ่ายดี
อ๋อนี่กล้องนี่กล้องนี่กล้อง
เนี่ย แล้ว มาเดินช้อปปิ้งซื้อ
อือ
ของ
เอานี่ถ่ายอยู่
หือ
สบายใจ
ใช่ไหม
โอ้
อืม
แสดงว่าถ้าสมมติว่าพี่ก้าวกลับบ้านไปพี่ไม่ได้ค่าตัว
ใช่
ถ้าก้าวเข้ามาในนี้ปั๊บได้ค่าตัวอ้าวไปทำงานเลยไปไป
โอ้ โอ้โหนี่แบบพร้อมทำงานเวอร์
เทปหน้าช่วยเอาคุณพี่ดอนออกด้วยนะคะ
เออ อย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นเอาสรุปมานี่มาทำอะไรกันอ่ะมาเที่ยวเหรอมาถ่ายรายการ
เราถ่ายรายการแล้วก็
จะไปทำลายของร้านเขา
อ๋อเหรอ
พาเฟียมาดูแบบเอเชียทีค
อ๋อเหรออ่ะโอเคแต่ก่อนที่จะไปเดินเอเชียทีคเดี๋ยวขอสวัสดีท่านผู้ชมก่อนสวัสดีครับเธอไม่ต้องหวัดดีแล้วเพราะเธอหวัดดีกันไปแล้วใช่ไหม
โอเค
เรายังไม่ได้หวัดดีโอเค
ถึงเลยแล้วก็มาอู้งานแถวนี้
ถูกต้อง
แล้วจะมาค่าตัวเพราะเดือนก็มา
ค่าตัวก็หารสอง
หารสองให้ตัด
เพราะว่าเราถ่ายไปแล้ว
เอ้ยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้มีแขกรับเชิญเปล่า
ไม่มี
มี
เอาตังแขกรับเชิญไปและของพี่ก็ของพี่ของน้องก็ของน้อง
โอ้โหนี่แบบวางแผนตั้งแต่แรกหรือเปล่า
ตายแล้ว ฉลาดแกมโกงมาก
เอ้ยประมาณนั้นประมาณนั้นโอ้ยวันนี้สีปากสวยนะสวยทั้งคู่เลยวันนี้
โอ้โหนี่วันนี้ปากหวานเป็นพิเศษนะคะ
ปากหวานปากสี
<laughs> เดี๋ยววันนี้ไปเที่ยวไหนกันดี
ก็นี่ไงมาพาเฟียมาเอเชียทีค
เออ
เฟียไม่เคยมาอยากจะบอกว่าตื่นตาตื่นใจมาก
เอาเหรอ
มาพี่น็อตแบบอลังการงานสร้าง
เดี๋ยวพี่น็อตพาเลยเพราะว่าเอเชียทีคเนี่ยแถวบ้านพี่น็อตบ้านพี่น็อตอยู่แค่นี้จริงๆใช่ก็อย่าใช้คำว่าอู้งานเลยใช้คำว่าพักผ่อนตามอัธยาศัย
ถึงว่ามาอู้งานแถวนี้ได้บ่อยๆใช่ไหม
งั้นเทปต่อไปนะคะคุณผู้ชมถ้าเพจพี่น็อตก็มาตามได้ที่เอเชียทีค
ครับผม
โอเค
เดี๋ยวพาไปเพราะว่ามีหลายโซนเลยมีโซนริมน้ำโซนโรงงานโซนย่านกลางเมืองแล้วก็โซนเจริญกรุงตรงนู้น
อยากไปไม่เคยไปโซนนั้นเลยอะพี่น็อต
โซนไหน
เรายังอยู่กันแค่แถวนี้เองเนาะ
เออใช่
อ่ะได้เลย
หิวแล้วด้วยอ่ะ
ถ้าไม่เคยไปเดี๋ยวพาไปตามมาครับโอเค
ป้า
โอ้ยขยันทำงานเลยตอนนี้ได้ค่าตัวแล้วเอ้ย
รีบทำเลยอ่ะ
ไปไหนไปไหนอยากเที่ยวไหนมาเลย
ต้องเขาได้ข่าวว่ามันจะมีหลายโซนใช่ไหมพี่น็อต
ใช่มีหลายโซนเลยมีโซนดนตรีสดใช่ไหมโซนตืดโซนนั่งชิล
โอ้ย
ใช่ไหม
ร้านเที่ยวหรือเปล่าเนี่ย
แล้วก็มีดนตรีแจ๊สด้วย
นี่มันเอเชียแคสหรือว่าผับเนี่ย
นี่มันผับหรือเปล่าไปนั่งเล่นหรือเอสโก้เนี่ย
ฮะ
เอสโก้
ตายแล้วไหนมีที่ไหนบ้างพี่น็อต
เดี๋ยวระวังหลุม
หลุมรักพี่น็อตหรือเปล่า
หลุมรัก
เฮ้ยอยากจะตกเลยแหละ
ตายแล้วตรงนี้คืออะไรอะพี่น็อต
คือตรงนี้เนี่ยเป็นโซนของย่านกลางกรุงคือกลางกรุงตรงนี้เนี่ยมันเป็นลาน
โกดัง
activity ครับผมก็คือสมมติว่าตอนเย็นๆหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรแบบนี้เนี่ยเวลาพี่น็อตมาก็จะเห็นมีนักดนตรีเขามาเล่นดนตรีก็มีคนมานั่งดูแล้วก็นั่งทานอาหารบริเวณโซนนี้ครับผม
ชิวๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะเฮ้ยนี่ตรงนี้มันสวยเหมือนกันนะถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
ถ่ายรูป
ไปสาวๆเดี๋ยวพี่น็อตถ่ายให้
ตรงไหนพี่น็อตตรงนั้นเหรอ
ใช่
เฮ้ยเฟียเหมือนเราอยู่แบบต่างประเทศเบาๆอ่ะ
เฮ้ยนี่มันแบบโรมหรือเปล่าเวนิสอะไรอย่างเงี้ย
มีน้ำพุอะไรอย่างงี้
เฮ้ยสวยมากอ่ะ หนึ่งสองสาม คือโซนทั่วๆไปตรงนี้เนี่ยก็จะมีแบบโซนเกี่ยวกับของที่ระลึกต่างๆรวมไปถึงของกระจุกกระจิกสร้อยหรือว่าเสื้อผ้าของผู้หญิงอะไรแบบนี้ก็มีเยอะเหมือนกันครับ
เป็นแนวแบบของฝากเนาะ
นี่เห็นมาแป๊บเดียวได้ของกันมาแล้วนี่ได้อะไรมา
นี่เมื่อกี้ได้แหวนใหม่
สาวนี้ได้แล้ว
เออได้
มานะจ๊ะแล้วต้มหูเราซื้อมาใหม่ด้วย
ได้แหวนแล้วต้องหูใหม่
อ๋อเหรอโอ้โห
นางครบเซตเลยอ่ะ
ครบเซตนะจ๊ะ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
แป๊บเดียวไม่ถึง10 นาทีหรือเปล่าบัว
มา
คว้าเอาซื้อสายตา
เอาสุดแล้วค่ะ
เออ
น่ารักจังเลยอุ้ยหน้าเหมือนพี่น็อตเบาๆ
ของคนนี้น่ารักมาก
เฟียหน้าเหมือนพี่น็อตปะ
เหมือนจ้าหน้าตาเหมือนฝาแฝดกันมากเลยอ่ะ
เป่าควันออกมาได้ด้วย
ดีไม่ให้ตัวนี้ล้มออกปากเหม็น
ไม่แล้วอีกอย่างนึงนะตรงนี้คือแบบมันถึงว่าจะเป็นแบบที่ขายของพี่น็อตแต่รู้สึกแบบการตกแต่งอะไรเงี้ยไม้เมินอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบให้บรรยากาศเก่าๆ
ใช่
antique เนาะ
เออ
ถูกถูกถูก
สมกับชื่อเขาเลย
ถูกต้องนะฮะไม่ว่าจะเป็นโคมไฟรวมไปถึงสีต่างๆคือจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันเป็นแบบท่าเรือเก่าเป็นโกดังแบบท่าเรือร้างๆเก่าๆคือมีมาตั้งนานแล้วแถวบ้านพี่น็อตนี่แหละเสร็จแล้วเขาก็เหมือนแบบมีคนเข้ามาเขาเรียกว่าอะไรเหมือน renovate ใหม่ใช่มา take over แล้วก็ renovate ใหม่แล้วก็ทำออกมาเป็นลักษณะเป็นเหมือนที่เที่ยวแบบ outdoor หน่อยแล้วก็มีที่ทานข้าวมีอะไรแบบเนี้ยครับ
เป็นเหมือนแลนด์มาร์คแห่งใหม่เนาะของใจกลางเมืองแถวนี้เจริญกรุง
ใช่ก็ตั้งแต่พี่มีบ้านมาอยู่เจริญกรุงเนี่ยก็ไม่เคยรถติดเลย
จนทุกวันนี้เป็นไงคะพี่น็อต
โอ้โหจักรยานเร็วกว่านะฮะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้ต้องปั่นจักรยานไม่ต้องเอารถออกมา
ใช่ครับผม ไป
แล้วนี่โซนต่อไปอยากจะบอกว่าโซนนี้พี่น็อต
ทำไมหรอ
เฟียเขารอคอยมานานแล้ว
ตัวอะไรเอ่
มันเป็นโซนโปรดของเฟียเขา
ย
โซนอะไรอ่ะ
มันก็คือโซนอาหารนั่นเอง
โอ
อันนี้โอ้ยมันก็
นี่
้
โปรดทุกคนหรือเปล่าตะบัวทุกคนก็ชอบกินอ่ะเนาะ
เลย ถูกต้อง
เต็มที่เลยวันนี้เนี่ยใครอยากกินอะไรสั่งเลยนะ
อ๋อมีเจ้ามือมีเจ้ามือมีเจ้ามือมาด้วย
เพราะว่าพี่ต้องเลี้ยง
ไม่ใช่บอกว่าให้สั่งแล้วก็ไปจ่ายตังค์ตรง
ไม่ใช่อะไรก็ให้พี่น็อตนะเอาค่าตัวที่มาวันนี้ใช่ไหม
ฮะ
มาสายไงครึ่งหนึ่งถูกต้อง
เลี้ยง เลี้ยงพวกเราถูกต้องค่ะคุณผู้ชมปากินเลยค่ะปาพี่น็อตปาเดินเดินเดิน
ปลาจัดเต็มค่ะพี่ละปลาเร็วเร็วเร็ว
ปาพี่น็อตแล้ว
อืม
เฟียพี่น็อตมาที่เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์เขาบอกว่าจะมาไม่ถึงเลยถ้าไม่เห็น7สิ่งมหัศจรรย์เขาเรียกว่า
ครับ ครับ เฮ้ย
Seven Wonder ของที่นี่เลยนะจ๊ะ
คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะบัว
คือที่นี่เนี่ยคือมันด้วยความที่มันเก่าแก่มากใช่ปะเขาก็จะมีเหมือนกับว่าเป็นสิ่งต่างๆ7สิ่งที่ว่าคนที่มาที่นี่ต้องมาดู
ใช่ครับ อืม
มันจะมีเหมือนเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ต่างๆที่รวบรวมอยู่ที่นี่ใช่
อ๋อ จริงเหรอ พี่รู้หนึ่งอย่าง
อะไรพี่น็อต
อะไร
รถเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้น
ฮะ
รถเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้น
คือ
รถราง
เราขอลาคุณผู้ชมไปตอนนี้เลย
โอเคค่ะค่ะค่ะ
<laughs> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนี่ไงรถรางพี่เห็นเนี่ยมี
อ๋อ ตรงนี้คือรถราง
ทางรถรางอยู่ใช่อันนี้คือหนึ่งอย่างถูกต้องป่ะ
หนึ่งอย่างถูกต้องแต่ที่เด็ดกว่านั้นเปียจะบอกว่าสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเปียเคยเรียนมาใช่ไหม
คือ เออ
เวลาแบบมีระเบิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊มคนเราทำไปไหนเราต้องไปหลบที่ไหน
เราต้องมีหลุมหลบภัย
ถูกต้องอยู่ที่นี่เลยค่ะคุณผู้ชม
มีเหรอ
ใช่
เฮ้ยอันนี้ยังไม่รู้อ่ะอยู่ตรงไหนอ่ะ
แบบ ประวัติศาสตร์สงครามโลกเกิดขึ้นที่นี่เลยเหรอ
ใช่ใช่ ถูกต้องที่นี่มีหลุมหลบภัยของสมัยสงครามโลกครั้งที่สองอยู่ที่นี่เลย
โอ้โห
พาไปดูหน่อยสิอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยากเห็นไหม
อยากเห็นบัวตรงไหนอะ
มาตามมาตามมา
แล้วเขายังหลบได้กันอยู่หรือเปล่า
นี่
ไปเลย ไหนหลุมอะไรหลุมหลบภัยอะไรอยู่ไหนครับ
ทุกคนหันไปทางซ้ายนี่เลยนี่คือหลุมหลบภัยสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
เฮ้ย บ้านี่มันไม่ใช่แท้งน้ำเหรอ
นึกว่าแทงน้ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่น็อตมาเฟียอันนี้คือหลุมหลบภัยจริงๆ
ไปดูใกล้ๆหน่อยได้ไหม
ใช่เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันดีกว่าปะ
ตามมาครับตามมา
เนี่ยสังเกตดู
โอ้ย Amazing เวอร์ไม่น่าเชื่อว่าหลุมหลบภัยจะมาอยู่ตรงนี้อะบัว
ใช่ เราคิดภาพดิสมัยสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะ
นี่มันใกล้บ้านพี่เข้าไปอีกนะครับเนี่ยแสดงว่า
ที่หลังถ้ามีระเบิดมาพี่น็อตก็มาหลบเลยเนี่ย
แถวบ้านพี่มีการทิ้งระเบิดกันเกิดขึ้นเหรอครับเนี่ย
ตายแล้วตายแล้วเมื่อคราวหน้านี้
ระวังนะพี่น็อตนอนอยู่นะ
อ๋อ
นี่คือแบบเข้าไปหลุมข้างในอันเนี้ย
นี่ไง bomb shelter
เป็นหลุมเข้าไปข้างในเลยใช่ไหม
ใช่ถูกต้องแล้วข้างในก็แบบ
เขาเขียนไว้เลยนะฮะว่าเป็น bomb shelter นะครับผมแล้วก็ทางเข้าทางลงไปเนี่ยก็เดินลงไปแล้วก็หลบภัยข้างนอกเอ้ยหลบภัยข้างในแล้วก็มีที่กันอยู่ข้างนอก
ลึกลงไป
ดูที่ ร่องรอยทางประวัติศาสตร์นะฮะตรงนี้เนี่ยยังมีแบบอยู่เยอะมากๆคือเดิมๆมากๆเลยเขาไม่ได้ไปปรับเปลี่ยนอะไรตรงนี้เลยนะครับผมเจ๋งมาก
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งของในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ใช่ปะ
ต้องของที่เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนท์
ครับผม
แห่งนี้นึกถึงโกโบริ
เออกับอองสุมารินใช่สมัยก่อน
เหรอ เยี่ยมเลยวันนี้หน้าที่โกโบริคงเป็นแต่พี่แต่เพียงผู้เดียว
โอ้โห
ไป
เดี๋ยวไปหาโกโบริแถวนี้ดีกว่า
เรากำลังหาโกโบริแถวนี้ดีกว่าเดี๋ยวไปรอที่ชาช้างเผือกนะคะโกโบริคนนี้
ทำไมพูดพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายขนาดนี้สะเทือนใจอ้าวไม่เป็นไรไปเที่ยวที่อื่นต่อดีกว่าครับไป บัวเฟียรวมไปถึงท่านผู้ชมครับพี่น็อตมีเรื่องจะเล่าให้ฟังอย่างนี้เมื่อกี้ที่เราเดินมาเนี่ยเห็นโซนแบบเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้านเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเห็นไหม
ใช่
สนใจไหม
สนใจมากกำลังคิดอยู่
สนใจ
ชอบ
ใช่จะซื้อไปแต่งคอนโด
เขาชอบแต่งบ้านอยู่
ถูกต้องยืออย่างนี้เลยตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีเทศกาลตั้งแต่วันนี้คือวันที่ออกอากาศนะฮะวันที่ 2 ไปจนถึงวันที่ 8 กรกฎาคมนี้นะครับผมจะมีงาน Riverfront Art and Decor Fest ครับผมใครที่สนใจนะฮะเป็นเกี่ยวกับเทศกาลของอย่างที่เขาบอกไปเลยตามชื่อเลยก็เกี่ยวกับของตกแต่งบ้านอะไรแบบนี้ใครสนใจนะฮะก็อยากจะซื้อของตกแต่งบ้านอะไรก็เชิญได้ที่นี่และกันสำหรับเอเชียทีคครับ
ใช่แล้ว2 ถึง 8 ไม่พลาดไม่พลาด
2 ถึง 8
ตามนั้นครับไปทางนี้ต่อดีกว่าครับมา
อย่าลืมดู
เป็นไงเป็นไง
ยอดโรแมนติกเวอ
อลังมากพี่น็อตชอบ
ร์
ใช่ไหมล่ะ
ปลื้ม
เป็นไงวันนี้ถือว่าพี่น็อตมาทำหน้าที่ได้โอเคไหม
ช่วยเหลือ
เยี่ยมมากเลย
เล็กๆน้อยๆก็ยังดีไง
เออเหรอ
อ่าใช่เล็กๆน้อยๆบัว
เล็กๆน้อยๆใช่
ทำไมเราก็มาทำงานนะ
อุ้ยนะแต่เราไปเดินเจอนะ
<laughs> นี่ถ้าเงียบๆไว้ก็ไม่มีใครเห็นแล้วใช่ไหมเอาหน่านิดเดียวนิดเดียว
แต่แกขอบคุณพี่น็อตมากเลยวันนี้ที่แบบว่า
ครับ
ใช่
มาช่วยแนะนำเราสองคนจะแบบว่าเป็นแบบไม่เคยมาที่นี่ไงแต่นี่เขาเรียกว่าเซียนเอเชียทีค
อ่า
ได้เลย
บ้านอยู่ไกลนิดเดียวแล้วก็พาเราเดินทั่วเลยเนาะ
แล้วครั้งหน้าพี่น็อตถ้ามาถึงต้องเลี้ยงเราสองคนด้วยนะคะ
ได้เลย ได้เลยเดี๋ยวคราวหน้าแนะนำกินข้าวบ้านพี่ดีกว่า
อ๋อ
เมื่อกี้คุณแม่กับคุณตาพี่เกือบเข้าในรายการแล้วนะ บอกเฮ้ยขอเข้ารายการด้วยได้ไหม
ออกแล้วนะ
<laughs> ไม่เป็นไรให้เขากลับบ้านไปพักผ่อนดีกว่านะฮะอ่ะโอเคยังไงก็แล้วแต่นะฮะสำหรับใครที่อยากจะมาเอเชียทีคแบบนี้นะฮะมีหนึ่งวิธีที่ง่ายมากๆและได้บรรยากาศมากๆถูกต้องจอมจอม
ว่ายน้ำมาเลย
จอมจอมไม่คงไม่ถึงแล้วพอแล้วสองคนคงไม่ถึงนะเฟียว่าพอจะมานี่คงอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาแถวนี้อะไรอย่างงี้ปลากิน
จอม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  ไม่ใช่นั่ งเรือมาก็คือสมมติว่าเราอยากมาแบบง่ายๆแล้วก็แบบประหยัดค่าใช้จ่ายได้บรรยากาศด้วยลงรถไฟฟ้า BTS ครับสถานีสะพานตากสินเสร็จแล้วเดินลงมาหน่อยตึ๊ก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 จะเจอท่าเรือถามเขาครับว่าไปเอเชียทีคเนี่ยต้องลงโป๊ะไหนอะไรยังไงแต่ไงวันนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณบัวกับเฟียด้วยเช่นกันนะฮะที่ ให้พี่ ได้
ไปเดินเจอพี่เงาะไง
<laughs> ให้พี่มาทำงานด้วยแหมก็ปกติแล้วก็นึกว่าวันนี้จะได้พักผ่อนก็ทำงานเสร็จเราก็นึกว่าเอ้ยน้องถ่ายกันเสร็จแล้วหรือเปล่าที่ไหนได้ก็มาถ่ายเอเชียทีคใกล้ๆบ้านโอเคได้เจอกันขอบคุณมากๆค่ะ
จ้ะขอบคุณนะคะพี่น็อตที่มาช่วยเราเหมือนกัน
ค่ะค่ะ
โอเคได้เลยนะ
เบาๆ <laughs> สุดท้ายนะคะเดี๋ยวขอขอบคุณที่นี่เลยค่ะ ASIATIQUE เดอะ ริเวอร์ฟร้อนท์ค่ะสำหรับที่สวยๆสำหรับของเราในวันนี้
ค่ะ ชอบมากเลยบัวปลื้มแบบก็อยากมาตั้งนานแล้ว
คราวหน้ามาอีก
ความฝันเป็นจริง และอย่าลืมติดตามพวกเราทั้ง3คนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นภาพสวยๆ behind the scene ต่างๆนะคะได้ที่ www.facebook.com/istudiotv ค่ะ
และสำหรับสัปดาห์หน้านะคะพวกเราสามคนจะพาไปไหนอีกนะคะอย่าลืมติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย